อ่ามาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่แปดกันยายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ ที่ตะวันนานะครับมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์วันจันทร์มันพลิกง่ายนะครับที่ตะวันนานะครับเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกาเปิดหัวความมันคู่แรกมาผมไปที่ทางด้านของชาติก้องไก่อภิชาติมวยไทย ซึ่งจะเจอกับทางด้านของเมืองฟ้าเล็กพีเคแสนชัยหรือว่าเซ็กซิ นะ ชาติก้องไก่ล่าสุดชนะคะแนนทางด้านของสายน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ตะวันนาเนี่ยผมนั่งบรรยายอยู่นะครับ เมืองฟ้าเล็ก พี เค น่าจะเป็นของอาจารย์เฉียบเกียรติเพชรซึ่งตอนนี้อาจารย์เฉียบเนี่ยย้ายไปเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์อยู่ที่ พี เค เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพายอะไรนะฟ้าใหม่หรือว่ารถเบนซ์ไปต่อยที่ออมน้อยนั่นแหละคู่แรกที่พลิกแพ้ไม่เอาอะไรเลยนะครับ เมืองฟ้าเล็ก พี เค แสนชัย พี เค แสนชัยเปิดหัวตัวแรกนะตัวนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะเป็นน้องชายของมหาหินบางกอกอะไรยนต์นะ ตัวเนี้ยตัวแสบมาก ข้างล่างนะไม่ใช่บนเวทีข้างล่างตัวแสบมากตัวตึงเลยนะไม่ธรรมดาแล้ว ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉียบดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมก่อนหน้านี้อยู่ที่เกียรติเพชรมาเปิดตัวไฟแรกที่พลังใหม่วันนี้ล่าสุดแพ้นอกแกล่งโรงเรียนราชวินิตบางแก้วมา ที่หมอชิด ช่องเจ็ดสี เป็นมวยอะไรเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีเด็กอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดน้องชายของมหาหินนะ จังหวะแข้งอ่ะจังหวะแข้งดีมากๆจังหวะแข้งนะครับเน้นแข้งขวาเป็นหลักเน้นแข้งขวาเป็นหลักฉับฉวยสวยงามตีหัวเข้าบ้านนะ ฉับฉวยสวยงามตีหัวเข้าบ้านนะครับไม่สู้หน้าตรงตัวนี้ไม่สู้หน้าตรงนะครับตัวแรกของวันนี้ไปที่ทางด้านของชาติ ก้องไก่หรือว่าก้องพยัคฆ์หนงบางทรายววันนิมิตคนเดียวกันนะลูกศิษย์ของ อ่าพี่คิมเขา พี่คิมฟ้าสีทองทอเทพสุทิน เจ้าของมวยนอนเด็กนะเจ้าของมวยนอนเด็กซึ่งล่าสุดชนะทางด้านของสายลมก่อนหน้านั้นก็อ่าล่าสุดชนะสายน้ำก่อนหน้านั้นชนะนอกปูลม นะแล้วก็แพ้เพชรชัยนาทที่กองทัพอากาศดอนเมือง ค่ายใหญ่ชนค่ายใหญ่นะครับชาติก้องไกลหรือว่าก้องพยัคฆ์ววันนิมิตหรือว่าหนงบางทราย นะมวยขวาวุธครบจังหวะเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีมาตรฐานการฟิตซ้อมได้กันเลย นะทางด้านของชาติก้องไกลหรือว่าก้องพยัคฆ์มาตรฐานการฟิตซ้อมก็ดีตัวเงินก็เยอะนะอัดฉีดก็มีไม่ต้องกลัวนะซุมน้องลิชาซุมน้องลิชานะครับซุมน้องลิชาคู่แรกวันนี้ไปชาติก้องไก่นะแล้วก็คู่ที่สองเพชรวังหินไทยบิดยิมของพี่ป้อมเพชรเกียรติคณารม นะเพชรวังหินไทยบิดยิมลูกผู้เคซ่ายิมนั่นแหละมาต่อยในพลังใหม่หลายไฟแล้วมาไฟแรกๆต่อยที่วัดบางปลามึงรู้สึกว่าต่อยที่ราชดำเนินแล้วไปต่อยวัดบางปลาแล้วล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนมงคลชัยเกียรติกาเซม นะทางด้านของ เพชรวังหินไทยบิดยิม ลูกศิษย์ของพี่ป้อมเพชรเกียรติคณารมทำมวยดีมากเสาเอกเสาโทพวกเจริญชัยเกซ่ายิมอะไรตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับยาวมากเก่งมากนะครับพี่ป้อมเพชรทำมวยดีมากเกียรติคณารมตอนนี้อยู่ที่ ไทยบิดยิมอยู่ที่หัวหินนะตัวเนี้ยมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรูปร่างดี นะรูปร่างดีสรีระสวยด้วยผมไปที่ทางด้านของ เพชรวังหิน นะเพราะว่าทางด้านของเพชรสินชัยเนี่ย มันหายไปนานเพิ่งจะมาได้สองไฟมวยขวาวุธครบอะจังหวะเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีแต่เสียดสีจะไปลองนะครับเสียดสีจะไปลองนะครับทางด้านเพชรสินชัยต้นมันจะจัดแต่ปลายแผ่วนะครับต้นจะจัดแต่ปลายแผ่วปลายแกว่ง แล้วก็คู่ที่สามเสือขาวเปิดตัวไฟแรกกับค่าย พี เค เหมือนกัน เสือขาวเนี่ยมาเปิดตัวไฟแรกกับค่าย พี เค นะเสือขาวย้ายมาอยู่ พี เค เสือขาวก็ขันที่วงหรือว่าอาจศึกมวยไทยนั่นแหละครบเครื่องหลากหลายซ้ายทางเดียวซ้าย ทั้งแถบซ้ายฉ่ำเลยเตะตั้งขวางคานะครับเดินได้ถอยเป็นนะเปิดตัวไฟแรกวันนี้ เต็มที่ใส่ไปเลยเต็มที่ นะเสือขาวเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไฟแรกเนี่ยมันจะเต็มที่ทุกครั้ง วันนี้ต่อยกับผาด่านผาด่านเนี่ย ครั้งสุดท้ายปีที่แล้วเนี่ยโดนในเพชรเมืองกัน นะโดนเพชรเมืองกันเตะแขนหักไปแขนห้อยไปนะครับแล้วก็พักไปหนึ่งปีแล้วก็กลับมาใหม่รักษาการบาดเจ็บกลับมาใหม่นะวันนี้ไปที่ทางด้านของเสือขาวรุ่นเสือขาวก่อนเลย รุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยเป็นรองแต่ว่าเสือขาวอย่าประมาทนะถ้าประมาทหล่นได้นะถ้าประมาทหล่นได้นะครับแล้วก็คู่เอกยอดบุญนำคู่เอกยอดบุญนำนะครับเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีตัวนี้แข็งแรงแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรงไปยอดบุญนำเลยนะครับไปยอดบุญนำเลยนะครับต่อยกับเพชรเอกเพชรเอกก็ น่าจะ อ่าเนี่ยทันเทพพวกเขมรขาวไอ้เพชรอาเธอร์นั่นแหละอยู่ด้วยกันน่ะน่าจะอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็รอบที่สองชอบโดม รอบที่สองชอบโดมนะครับรอบที่สองชอบเพชรอ่างทองรอบที่สองชอบฉลามเงินนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับส่วนทันเทพกับฉลามทอง ศิษย์ฉลามขาวคู่ขี้ฝีมือเจอฝีมือนะครับคู่ขี้ซื้อขายเอานะครับซื้อขายเอานะครับโชคดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับขอบคุณครับ